สวัสดีค่ะ วันนี้สอนสวรรค์พาเข้ารัฐสภา พาไปดูท่านสวเขาแชะ แชะ แชะรูปกันค่ะ ในงานบ๊ายบายสมาชิกวุฒิสภาก่อนหมดวาระก็ต้องนัดรวมตัวกันถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกกันสักหน่อย นี่ค่ะ ท่านประธานวุฒิสภา ท่านรองประธานก็มา ส่วนท่านนี้คุ้นๆไหมคะ ไม่ใช่ใครที่ไหน เห็นทรงผมรู้เลยอ๋อสวัสดีค่ะคุณหญิงหมอมาเป็นช่างภาพให้เอง เห็นมาดแล้วมืออาชีพนั้นเนี่ย
Wow.
ไปต่อกันที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างบรรดาท่านรัฐมนตรีเขายกขบวนฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ หันแน่ ตัวจี๊ดเสียหนูไม่มีพลาด หยอกเก่ง
Okay. Okay. Yeah.
ท่านคะ พยาบาลยังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ ท่านเนี่ยเจ็บล่วงหน้าแล้วเหรอคะอ่ะเรื่องต่อมานะคะ ถ้าไม่อยากเจ็บหรือว่าซื้อของไม่ตรงปก เชิญเลยค่ะ ที่บักกะบูช็อปค่ะ มาที่ไลฟ์บักกะบูช็อปตรงปกแน่นอน วันนี้จับคู่พิธีกรข่าวอารมณ์ดี คุณจอยจิรนันท์คุณปอยพานุรัตน์มานำเสนอสินค้าดีที่ขาช็อปคู่ควร
ซื้อ อันนี้แถมคนขยี้ปีคนขยี้ปีวันนี้รีบกดมาเลยรีบกด
หน้าฝน เออ คือไม่ต้องกลัวว่าเห็นเป็นผ้าแคนวาส
จะเปียก
ฝนตกมาเฮ้ยเปียกหมด อ่ะ ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ จะได้ข้างในคือบุกันน้ำไปด้วย และที่สำคัญ ที่สำคัญบุกันน้ำใช่ไหมคือนอกจากจะกันน้ำเข้าแล้ว กันน้ำออก กันน้ำออก
ต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อแหละ
สีสันนอกจากคนขายหน้าบ้านที่เรียกเสียงฮากันจนล้นแล้ว ทีมหลังบ้านก็ทุ่มเทไม่แพ้กัน นอกจากมือหนึ่งต้องเช็คไลฟ์แล้ว อีกมือหนึ่งก็ช็อปไม่หยุดเหมือนกันทีมหลังบ้านยังอดใจไม่ไหวยังต้องช็อปแบบนี้คุณผู้ชมค่ะบักกะบูช็อปเท่านั้นค่ะ ขอตัวช็อปต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.